สวัสดีค่ะ มาทำกับข้าวกันอีกแล้ว บ้านสาก็ทำกับข้าวเป็นหลักนะคะ วันนี้มาแกงส้มปลากระบอก นี่ปลากระบอก ตัวสวยๆ แกงส้มนะ เรามาทำน้ำแกงกันก่อนเลยจ้า เพื่อความรวดเร็วของท้องเรื่อง มันจะได้ไม่ต้องรอ ระหว่างเรารอทำปลาเราตั้งน้ำแกงเลยจ้ะ ทำน้ำแกงรอเลย ปลาเสร็จน้ำแกงเดือดก็ได้แกงกันเลยจ้ะ ใส่กะปิลงไป เครื่องแกงลงไป น้ำมะนาว น้ำมะนาวลงไป สามอย่างนี้ใส่ลงไปก่อนเนาะ นี่สตอสวยม้อยฝักใหญ่ๆเม็ดโตๆ กินกับแกงส้ม แกงกับมะละกอจ้ะ แกงส้มปลากระบอกกับมะละกอ แกงส้มปลากระบอกไข่กับมะละกอนะ เมนูนี้ปลากระบอกไข่ทั้งนั้นเลยจ้ะ แต่ปลากระบอกถ้าไข่นี่เนื้อเขาจะไม่ค่อยมันนะ เนื้อจะไม่อร่อย แต่ไข่เขาอร่อยจ้า เรามาทำปลากันเลยจ้า มาทำปลายาวๆกันเลยนะคะทุกคน ปลาสี่ตัวสวะ สี่ตัวแปดขีด ใช้เวลาสักหน่อยทำปลาเนาะ สาก็อยากให้เพื่อนดู ว่าปลาพวกนี้ก็ก็ทำอย่างนี้จ้ะ ปลาตัวเล็กๆทำง่าย แต่ถ้าตัวตัวใหญ่สาจะไม่ค่อยจะทำเองเนาะ ส่วนมากจะให้แม่ค้าทำให้ ถ้าไม่ทำให้เราก็ไม่ซื้อ ตัวใหญ่ทำยากจ้ะ ตัวเล็กทำง่าย แป๊บเดียวเสร็จ เสร็จแล้วล้าง ล้างทีละตัวเปิดน้ำผ่านเลยจ้า เสร็จแล้วนี่เห็นไหมปลากระบอกมันมีไข่ มาทำละมะละกอกันจ้ะ แกงส้มมะละกอ มะละกอไม่หามนะแก่แก่ค่อนข้างจะไปค่อนข้างแก่เม็ดเริ่มดำเอ๊ะไอ้มะละกออย่างนี้ทำส้มตำไม่อร่อยนะเนื้อเขาจะเหนียว ทำเป็นชิ้นจ้ะไม่ได้ปาดทำเป็นชิ้นเลยทำเป็นชิ้นเหมือนแฟงเลยจ้ะ เหมือนฟักเหมือนแฟง เรามาใส่มะละกอก่อนเลยจ้ะและตามด้วยปลา มะละกอเคี่ยวได้ไปสักพักแล้วค่ะแล้วก็ตามด้วยปลาเนาะ ปลาไข่ไข่ไข่ปลากระบอก ทีนี้ก็รอเดือดและชิมรสชาตินะใส่น้ำตาลน้ำปลาชูรส เกลือ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะเอาแกงส้มปลากระบอกไข่กับ มะละกอมาฝากจ้า แกงใต้อร่อยอร่อยนะคะทุกคน นี่ก็ปรุงรสตามชอบนะ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นค่ะอาหารไม่มีรสชาติที่ตายตัวนะคะทุกคน เอาตามชอบเลยจ้าแกงบ้านนอกบ้านนอกไม่มีสูตรหรอกจ้ะทำตามชอบกัน